สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม ชายแก่ครับ ช่องชายแก่ channel ครับผม บ่ได้พ้อกันโดนแล้วครับผม บ่ได้มีคอนเทนต์เฮ็ดคลิปเลยครับ ตอนนี้มาเกี่ยวข้าวครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่นาครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่นา เกี่ยวข้าวอยู่นา ก็เลยสิลองถ่ายเบิ่งครับ ว่ามันสิอัดคลิปได้บ่นะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวติดตามครับผม นั่น เพิ่นกำลังหาหยังกันครับ เพิ่นกำลังหาหยังกัน หาหยังน้อครับ หาหยังน้อ พากันหาหยัง แล่นแล้ว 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 เหยียบแล้ว เหยียบ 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 เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว โตใหญ่ปะ โอ้ย โตบักใหญ่เลย โตบักใหญ่เลย โอ้ย โตใหญ่คัก โตใหญ่เนี่ย ปาดโธ่ โอ้ย คืออ้วนคักแท้ ได้สามโตแล้ว โอ้ สุดยอด สุดยอด มันคือบ่แล่น รถมันไปบ่ได้ โอ้ย ตัวอ้วนคัก อ้วนอีหลี
แม่น หนูกำลังพวงงามอยู่ ตายแล้ว
เดี๋ยวมันสิมีอีกบ่พี่น้องครับ ถ้าเบิ่ง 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 <laughs> สิมีอีกบ่
หลายตัวเนี่ยอยู่นี่ ประมาณสาม สองสามตัว
เพิ่นบอกว่าได้หลายตัวแล้วครับ ได้สองสามตัวแล้วอยู่นี่ว่าซั่น อยู่เวิ้งนี่ครับ หนูหลายครับ หนูมีแต่ตัวใหญ่ๆ หนูมีแต่ตัวใหญ่ๆ ไปแล้วครับ เอาไปเก็บแล้ว ไปเฮ็ดกับข้าวว่าซั่น เฮ็ดกับข้าวเที่ยง เอาไปคั่วกินเที่ยงครับผมพี่น้องครับ ไปแล้ว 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 เดี๋ยวเราเบิ่งอีกว่าสิมีอีกบ่ ฝากติดตามครับพี่น้องครับ ช่องชายแก่ channel ครับผม เอาตาสีเฮ็ดไปครับผม เอาตาสีเฮ็ดไปนะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวอยู่ทุ่งนาครับ ข้าวถืกน้ำท่วมพี่น้องเอ้ย บ่งามเลย น้ำท่วมตายเบิด เอาผลงานมาโชว์ครับ อือฮึ จักโตแล้วอยู่นี่นี่
อยู่นี่ตัวเดียว เอาไปพุ้นสาม
อยู่นี่ตัวเดียว
ตัวเขาอยู่ทางบ้าน ไว้เพิ่น สามตัว ตัวใหญ่ม่วนน่ะ
ครับ ม่วนนั้นเฮ็ดกับข้าวแล้วเรียบร้อย
เนี่ย เรียงกันนี่ล่ะ
ท่งนี่ก็สิหลายอยู่นี่ เหลือท่งนี้ครับพี่น้อง ที่จะตะเกียวเลยคันแทไปนั่นก็เป็นของคนอื่นแล้วครับ ม่วนนี้ถืกน้ำท่วมเบิดครับ ได้ประมาณส่ำนี้ล่ะพี่น้อง พอได้สีหุงกินนะครับผม พอได้สีหุงกินมาเกี่ยวข้าวครับ เนาะ ชีวิตชาวนาครับผม ครับพี่น้อง ผลสรุปของมื้อนี้ครับ ของมื้อนี้เพิ่นเกี่ยวยังบ่แล้วนะครับ เพิ่นเกี่ยวยังบ่แล้วเนาะ ผมมีภารกิจที่ต้องไปต่อครับ ที่ต้องไปต่อ ก็เดี๋ยวให้ทีมงานเพิ่นเกี่ยวไปแล้วก็เอาใส่รถดัมไปเทลงหน้าบ้านครับ ไปเทลงหน้าบ้าน ตากบ่ได้แล้วครับ มื้อนี้แดดบ่ดีปานใดนะครับ ย้านฝนตกนะ อาจจะตากบ่ได้นะครับ ก็สิไปกองไว้ซะก่อนนะ ไปกองไว้ซะก่อนนะครับผม ชีวิตชาวนาครับ หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับผม หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน มีแต่แดดแจ่มๆ แต่มื้อนี้บ่แจ่มปานใดครับ นะ บ่แจ่มปานใด แต่ตาหยีอยู่ครับ ผลผลิตก็ได้บ่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับ เพราะว่าน้ำท่วม น้ำท่วมไปหลายไร่ครับ หลายไร่อยู่ ก็เป็นจั่งใด นาเฮามันเป็นโล่งน้ำนะครับผม เนาะ ผลสัมฤทธิ์ของการไล่จับหนูว่าหั่นนี่ เพิ่นได้โตบักใหญ่โตหนึ่งครับ แต่มื้อเช้านี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้สามโตแล้วนะครับ เอาไปคั่วกินแล้วเรียบร้อยนะครับ กับทีมงานรถเกี่ยวเพิ่นนะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลาไปส่ำนี้ครับผม ฝากนี่เด้อครับ ช่องชายแก่ Channel ครับผม ติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้แน่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ